สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นเมนูกล้วยๆค่ะ ต้มกล้วย กล้วยต้ม <laughs> เมนูเพื่อสุขภาพจริงๆนะคะ นี่นะคะ สีสันสวยงามน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ เมนูนี้เพื่อสุขภาพจริงๆนะคะ สำหรับคนที่อยากลดความอ้วน นี่นะคะ ได้ผลดีจริงๆ ก่อนอื่นอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปนะคะ มาค่ะ เรามาดูกล้วยนะคะ กล้วยที่เราได้มาเนี่ย พี่เขาตัดกล้วยไปขายนะคะ เขาก็จะเหลือไว้ให้ สองหวีปลายๆ <laughs> นี่นะคะ เราก็จะเอามาทำการต้มนะคะ พี่เขาอยากกินกล้วยต้ม ต้มกล้วยที่เขาทำขายกันนะคะ ประการแรกเราก็เอาน้ำใส่กระมังนะคะ แล้วก็เอาเกลือป่นใส่ไปประมาณช้อนหนึ่งนะคะ กะดูความพอดีกับกล้วยที่เรามีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอากล้วยที่ได้มาเนี่ยมาตัดออกเป็นลูกๆประมาณนี้นะคะ ตัดออกให้หมดเลย เสร็จแล้วเราก็เอากล้วยลงไปแช่ในน้ำเกลือที่เราเตรียมไว้นี่นะคะ ถ้ามันสกปรกนะคะ ให้เราล้าง ล้างกล้วยให้สะอาดนะคะ เพราะเดี๋ยวเราเอาไปต้มแล้ว น้ำที่เราต้มเนี่ยมันจะเข้าไปในกล้วยด้วย เพราะฉะนั้นต้องล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้สักประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ก็น่าจะพอดีกับที่เราทำนู่นนี่นั่นก็ แล้วเราก็จะเอามาต้มนะคะ ตอนนี้เราก็มาตั้งน้ำให้เดือดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำให้เดือดพล่านประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้เดือดจัดๆเลย แล้วก็เอากล้วยใส่ลงไปนะคะ คือน้ำ น้ำอ่ะให้มันท่วมกล้วยนะคะ อันนี้อาจจะน้อยไปหน่อย แล้วก็ปิดฝาเนี่ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือประมาณช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย ก็ประมาณช้อนหนึ่งเหมือนกันนะคะ เนี่ยนะคะ หรือว่าใครอยากมากกว่านี้ก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความกล้วยเนี่ยมันจะหวาน เกลือมันก็จะเค็ม ก็จะหวานๆเค็มๆ อร่อยอะมาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทำมะพร้าว มะพร้าวขูดเนี่ยนะคะ แล้วก็มาใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง เนี่ยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มันก็จะออกเค็มๆมันๆนะคะ เอาไว้โรยหน้ากล้วยที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ ใครจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ มาค่ะ ตอนนี้เรามาดูกล้วยนะคะ กล้วยที่ต้มแล้วนะคะ มันจะ ถ้าใช้ได้เนี่ย มันจะแตก มันจะแยกประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็ตักเนี่ยนะคะ ให้มันแตกแบบนี้นะคะ แล้วก็ตักไปแช่ในน้ำเย็นนะคะ ไปน็อกในน้ำเย็นนะคะ เพื่อให้กล้วยอ่ะมันจะมีความหนึบ ความหวาน ความอร่อยอ่ะ ต้องแต่ต้องแช่น้ำไปน็อกไว้นะคะ ให้มันเย็นก่อนนะคะ ก็ถ้าไหนยังไม่แตกก็ต้มต่อนะคะ เนี่ยค่ะ ต้อง ทำไมถึงต้องล้างกล้วยให้สะอาด เพราะว่าเวลาเราต้มเนี่ย น้ำ น้ำอ่ะมันจะเข้าไปในตัวกล้วย เพราะเราต้องรอให้กล้วยมันแยกออกก่อนถึงจะใช้ได้นะคะ ถ้าน้ำดำกล้วยก็จะดำ มันก็เลยดูไม่น่ากิน เพราะฉะนั้นต้องล้างกล้วยให้สะอาด น้ำก็จะขาว กล้วยก็จะขาว นี่นะคะ เราก็เอามาน็อกในน้ำเย็นประมาณนี้นะคะ รอจนฝ่ากล้วยเย็นนะคะ แล้วเราก็จะเอาออกจากน้ำเย็นนะคะ เอามาพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ ก่อนที่เราจะทำการปอกเปลือกและหั่นนะคะ นี่นะคะ เอามาพักไว้ก่อนนะคะ มาค่ะ หลังจากเราพักให้น้ำสะเด็ดไว้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะมาทำการปอกเปลือกกันนะคะ ประโยชน์ของกล้วยเนี่ยก็มีมากมายนะคะ ตามที่รู้มาคือเคย เคยอ่านเจอค่ะ ก็ ก็จะมีแก้อาการนอนไม่หลับ เวลาเรากินกล้วยเนี่ยอาจจะช่วยได้นะคะ แล้วก็บรรเทาอาการริดสีดวงทวาร ป้องกัน เอ่อ อะไรนะ ก่อการก่อเกิดมะเร็งในลำไส้ เพราะว่าเวลากินกล้วยแล้วเขาบอกว่ามันจะถ่ายดีนะคะ แล้วก็โรครักษาแบบโรคโลหิตจาง เพราะว่ากล้วยเนี่ยมันอุดมไปด้วยอะไรนะ ธาตุเหล็กอะ ธาตุเหล็กสูงนะคะ แก้ปัญหาเรื่องโลหิตจางได้ดีนะคะ บรรเทาโรคกระเพาะอาหาร <laughs> ก็อาจจะช่วยได้นะคะ แก้ท้องอาการท้องเสีย ชะลอความแก่ เขาบอกกินกล้วย กินกล้วยน้ำว้าเยอะๆแล้วอ่ะ ผิวหนังจะเต่งตึง <laughs> จริงๆเขาบอก เขาบอกมา แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักได้ดี เพราะว่ากล้วยเนี่ยมันก็จะมีน้ำตาลน้อย ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยไม่ ไม่สูงนะคะ แล้วก็มีกากใยทำให้เราอิ่ม อิ่มได้เร็วอ่ะ อิ่มง่ายนะคะ ก็กล้วยน้ำว้าก็กินดีมีประโยชน์นะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อนๆลอง ลองทำกินกันนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ปอกเสร็จแล้ว ปอกเสร็จแล้ว มาค่ะ เรามาเริ่ม เริ่มหั่นกล้วยกันนะ นะคะ นี่นะคะ โอ้โห มันหนึบมากเลยค่ะ ต้องระวังมือนิดนึงนะคะ เนี่ย นี่นะคะ หนึบมากเลย เราก็จะหั่นเป็นสี่ เป็นสี่ชิ้นเลยนะคะ เพื่อความสะดวกในการกินนะคะ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวขอหั่นกล้วยก่อนนะคะ กล้วยเนี่ยก็เขาเอามาทำได้หลายอย่างนะ มา มาทำเป็นเมนูอาหารได้หลายอย่าง อย่างเช่นแกง แกงกล้วยเนี่ยเราก็เคยแกงนะคะ ถ้ากล้วยสุกก็เอามาทำกล้วยบวชชี ขนมกล้วย ก็เอามาทำแพนเค้ก แพนเค้กกล้วย ก็อร่อย ก็ทำได้หลายอย่างนะ มีประโยชน์อยู่ มีอะไรอีกเนาะที่เขาทำกัน <laughs> เราก็จำไม่ค่อยได้ แล้วเพื่อนๆลองหาทำกินกันนะคะ มันมีประโยชน์จริงๆ กล้วยเนี่ย แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมตัดจัดใส่จานกันนะคะ นี่นะคะ วางเรียงเพื่อความสวยงาม <laughs> น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ หรือว่า เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่แวะผ่านเข้ามาชมนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่แวะเข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกด กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากเลยค่ะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ เพื่อนๆเอาไปทำกินกันได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องเคียงนะคะ ก็เป็นมะพร้าว มะพร้าวขูดคลุกเกลือนะคะ ใช้โรย โรยหน้ากล้วยนะคะ แต่เราไม่โรยนะคะ เพราะว่าเรากลัวมันเดี๋ยวถ้ากินไม่หมดแล้วมันจะเสีย มันจะบูดได้นะคะ มาค่ะ ยกเสิร์ฟตั้งโต๊ะเลยนะคะ นี่น่ากินมากเลยค่ะ มีคนแอบมากินไปแล้ว สามสี่ ใบ <laughs> อร่อยอร่อยค่ะ มะพร้าวคลุกเกลือเค็มๆนะคะ แล้วก็กล้วยหวานๆมันๆนะคะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เมนูนี้แนะนำนะคะ ขอแนะนำ ใครว่างๆนะคะ เอาไปลองทำกินกันได้นะคะ ที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะเอากล้วยไปทำอะไรนะคะ ก็แบบนี้นะคะ ลดความอ้วนได้ ไม่หวานมากนะคะเพื่อนๆ คือเราสามารถแพ็คใส่ตู้เย็นนะคะ ใส่กล่อง แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ กินเช้าเย็นนะคะ เพื่อลด ลด ลดไขมันในเลือดด้วยนะคะ เพราะว่ากล้วยเนี่ยมันก็กินดีมีประโยชน์นะคะ เนี่ยนะคะ ถ้าเราคลุกมะพร้าวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ <laughs> เก็บเอาลูกเล็กๆมาไม่มีคนกินเราก็จะกินเองนะคะ เนี่ยนะคะ อืม น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ กล้วยหนึบๆนะคะ เดี๋ยวขอกินก่อนนะคะ เค็มๆมันๆนะคะ หวานอร่อยหนึบเลยมากล้วยเนี่ยแบบหนึบมากมากเลยค่ะ เหนียวเลยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย นี่ขออีกคำนึงนะคะ <laughs> มาค่ะ มากินกันนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ